เปลี่ยนน้ำแล้งเป็นน้ำล้นเจาะบ่อบาดาลสู้ภัยแล้ง ครั้งนี้ อบจ.กาฬสินธุ์ลงพื้นที่ ณ อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอนาคูจัดได้ว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยแล้ง ระดับเสี่ยงมาก ซึ่งจำเป็นต้องมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า เพื่อลดความรุนแรงที่มีต่อประชาชน ในพื้นที่ให้มีความเสี่ยงน้อยที่สุด โดยในพื้นที่อำเภอนาคู อบจ.กาฬสินธุ์ได้ลงพื้นที่ขุดเจาะน้ำบาดาลไปแล้วกว่า ยี่สิบ บ่อ ประกอบด้วย บ้านดอนแคน บ้านม่วงกุล บ้านว่านพัฒนา บ้านบ่อแก้ว บ้านทุ่งนางาม บ้านม่วงกุลโนนสะอาด บ้านนาคู บ้านชาติเหนือ บ้านชาติพัฒนา ที่ว่าการอำเภอนาคู วัดนาคูเหนือ บ้านม่วงนาดี บ้านนากุดสิม ในที่สาธารณะ บ้านนากุดสิม บ้านกุตาไก้ บ้านนากระเดาพัฒนา บ้านนากระเดาพัฒนา สายดอนเจ้าปู่ บ้านภูแล่นช้าง สำนักสงฆ์วัดป่าเมืองภู บ้านคุ้มหัวเมือง รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ บ่อ และครั้งนี้ได้ลงพื้นที่ขุดเจาะบ่อบาดาล ณ โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยใช้รถเจาะบาดาล พร้อมเครื่องสูบน้ำโคลน ชนิดลูกสูบแรงดันสูง เครื่องอัดอากาศ
ครับ สวัสดีครับผมนายเหมรัตน์สันผลนายอำเภอนาคูครับอำเภอนาคูนั้นเป็นโดยสภาพทั่วไปก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในภูเขาแล้วก็เป็นที่แห้งแล้งเป็นที่แห้งแล้งนะครับก็ ระยะเวลาที่ผ่านมาก็ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอนาคูจะได้รับผลกระทบจากภัยแล้งเป็นประจำทุกปี
ทางโรงเรียนบ้านบ่อแก้วของเราประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำนะครับ มาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะไหลช้านะครับ แล้วก็ในชุมชนบ้านบ่อแก้วของเราเนี่ยมีจำนวนครัวเรือนที่ค่อนข้างที่จะเยอะแหล่งน้ำในการอุปโภคของเราแต่มีอยู่น้อยนะประกอบกับว่าระยะทางในการส่งจากแหล่งน้ำนั้นมันค่อนข้างที่จะไกลทำให้น้ำไม่สามารถที่จะเดินทางมาถึงยังบริเวณโรงเรียนของเรานะครับ
และอันนี้ก็คือจะลองมาทดลองประสิทธิภาพรถเจาะบ่อบาดาลคันใหม่ค่ะ ว่าจะเร็วไหมถ้าเร็วเนี่ยจะไปเจาะให้พุ่นเบิดเลยได้นี่หน้าคู่นี่มองได้ว่ามีน้ำไปเจาะ ขอบพระคุณค่ะท่านกำค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวนั่งคุยกันอีกรอบนึงโอเคเนาะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาไข่มุกเองค่ะก็ได้รับการประสานทั้งโทรศัพท์และกันหนังสือ ว่าขอเจาะบาดาลแน่นะคะเพราะว่าหน้าคู่นี่บ่มีน้ำแล้ว น้ำหลายหมองกับบ่มีพี่น้องเดือดร้อน นี่คือสิ่งที่สำคัญที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด มื้อนี้เฮามีเครื่องเจาะบ่อบาดาลค่ะ โดยเฉพาะมื้อนี้เป็นเครื่องเจาะบ่อบาดาลที่อบจ.กาฬสินธุ์ได้จัดหามาใหม่ล่าสุด
ดำเนินการเจาะโดยใช้ระบบหัวกระแทก เพราะว่าจะได้เจาะในชั้นหินนะครับ เราก็เลย คิดว่าน้ำที่เราเอาได้ตรงนี้นะครับที่ ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็ได้น้ำที่มากพอสมควร จากประสบการณ์ เราคาดว่าบ่อนี้น่าจะได้น้ำ สี่ถึงห้า คิว
อ๋อ นี่ไงเขาหมุนเข้าไปแล้วน่ะเห็นบ่น่ะเขาหมุนไปแล้วน่ะ
ก็ขอขอบคุณท่านนายกไข่มุกนายกเฉลิมขวัญเป็นอย่างยิ่ง แทนชาว ตำบลบ่อแก้วและทางโรงเรียนนำซึ่งมีความลำบากหลายครับ และก็อีกหลายหมู่บ้านที่มีความลำบากก็สิได้นำเรียนท่านนายกต่อไปครับ
ก็ขอบคุณนะครับไอ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์โดยการนำของท่านนายก เฉลิมขวัญ หล่อตระกูลเป็นอย่างสูงนะครับ ที่อนุเคราะห์เครื่องเจาะน้ำบาดาลมาให้กับชุมชนนะครับ ชุมชนก็คือโรงเรียนบ้านบ่อแก้วนี่แหละนะครับ
ซอยเหลือได้ค่อนข้างหลายเรื่องน้ำนี่แหละของตำบลบ่อแก้วสำคัญที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะและในพื้นที่ของอำเภอนาคูซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เราได้รับการประสานนะคะ ในเรื่องของปัญหามาจำนวนค่อนข้างเยอะมาก สูงที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ บ่อนะคะ วันนี้เราลงพื้นที่ที่โรงเรียนบ่อแก้วนะคะ ท่านผอโรงเรียนนะคะบ่อแก้วนะคะ ก็ประสานผ่านท่านเลขานุการนายกอบจแล้วก็ท่านสจในพื้นที่นะคะ ว่าต้องการแก้ไขปัญหา เพราะว่าไม่มีน้ำใช้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพื้นที่ด้านนี้เราเจาะแล้วก็คือเจาะลึกได้น้ำประมาณสัก ห้าคิวก็คือปริมาณน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะแสดงว่ามีน้ำใต้ดินที่เพียงพอต่อการใช้ในระยะยาวนะคะ ความลึกก็อยู่ประมาณที่ สี่สิบสอง เมตรนะคะ วันนี้เราก็เจาะสำเร็จแล้วก็จะทำให้นักเรียนของเรานะคะ ท่านผอแล้วก็ น้องๆได้ใช้น้ำเพราะว่าตอนนี้ไม่มีน้ำใช้กันเลยนะคะ เราก็มาแก้ไขปัญหาให้พี่น้องชาวตำบลบ่อแก้วนะคะ หลายพื้นที่ค่ะที่เราจะลงไปพร้อมทั้งบุคลากร พร้อมทั้งเครื่องจักรอบจในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งต่อไปค่ะ